บทที่สามร้อยสิบหก สีหน้าเปี่ยมสุขของเส้าชีอวินแข็งทื่อไปหมดและมันก็แปลกขึ้นเรื่อยๆเธอยังคงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง นี่ตกลงคุณไม่คิดจะให้เงินฉันเลยใช่ไหมคุณคิดจะล้อฉันเล่นอย่างนั้นหรอ เส้าชีวินตบโต๊ะอย่างฉุนเฉียว คุณกำลังทำเหมือนฉันเป็นคนโง่ ก็ไม่ใช่เธอหรอกหรอที่เห็นว่าฉันเป็นคนโง่ก่อนคุณปู่จี้ผายมือฉันก็แค่ลองเล่นไปตามเธอเท่านั้น ที่เธออ้างว่าไม่สามารถเลี้ยงดูเขาภายใต้ชื่อของตัวเธอเองได้ เธอจะเลี้ยงเขาไว้ภายใต้ชื่อพี่ชายนั่นก็ไม่มีใครว่า แต่แม้แต่เขาอยู่ในฐานะหลานชายของเธอเธอยังไม่คิดจะดูแลเขาด้วยอาหารตอนลับหลังแม้สักมื้อเลยหรือแม้แต่เสื้อผ้าสักสองสามชุดก็ยังไม่เคยมี ทำไมล่ะเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมเธอทำไม่ได้หรือเธอไม่อยากทำมากกว่า ใบหน้าของเส้าชีวินบิดเบี้ยวเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ คุณหมายความว่าหากก่อนหน้านี้ฉันปฏิบัติต่อเสียวอูเป็นอย่างดีคุณจะให้ฉันหนึ่งล้านจริงๆใช่ไหม แน่นอนต่อให้จะมากกว่าหนึ่งล้านแต่หากเพื่อหลานชายของฉันฉันก็เต็มใจที่จะให้ แต่ปัญหาคือเธอไม่เคยทำดีกับเสียวอูเลยต่างหาก คุณปู่จี้ย้ำชัดๆทีละคำราวกับต้องการสลักมันลงไปบนหัวใจของเส้าชีหวิน เส้าชีหวินถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัวตอนนี้เธอรู้สึกสับสนมากในหัวมีแต่คำพูดของคุณปู่จี้วงเวียนอยู่ตลอด ใช่สิหากก่อนหน้านี้เธอคิดจะเหลียวแลเสียวอูสักนิดแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเธอก็สามารถมีชีวิตที่ร่ำรวยและมั่งคั่งได้ต่อจากนี้ไปเธอจะมีทุกอย่างอย่างที่เธอฝันแต่ทำไมตอนนั้นเธอถึงไม่เคยทำมันเลยล่ะ เส้าชีวินทรุดตัวลงไปนั่งก่อนใช้สองมือขึ้นกุมศีรษะกรีดร้องออกมา พระเจ้าทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ เธอฝันมาตลอดว่าจะได้แต่งงานกับคนร่ำรวยเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเธอแต่กลับถูกเสียวอูทำลายวาสนาดีๆนั่นในตอนนั้นเธอโกรธเกลียดเสียวอูแทบตายเธอเอาความผิดพลาดและแค้นเคืองทุกอย่างไปลงที่ตัวเขาเธอมองว่าเสียวอูเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหลายในชีวิตของเธอ ใครจะรู้ว่าแท้จริงโชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอแท้จริงแล้วจะเป็นเสียวอูหากเธอปฏิบัติดีต่อเขาสักนิดเลี้ยงดูเขามาภายใต้ชื่อของเธอวันนี้เธอก็จะได้เปลี่ยนชะตาชีวิตนั่นแล้วอย่าว่าแต่เสื้อผ้าและอาหารหากเธอได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวจี้จะความมั่งคั่งอะไรที่เธอฝันเธอก็จะได้มันมาอย่างง่ายดาย แต่เธอพลาดแล้วเธอพลาดแล้วเธอเพิ่งพลาดเงินล้านและชีวิตดีๆเส้าชีวินเสียใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทำไมทำไมคุณไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ มู่จิงเจ๋อมองไปยังท่าทีเสียใจอย่างสุดซึ้งเป็นครั้งแรกของเส้าชีอวินเธอยิ้มเยาะที่มุมปากก่อนหน้านี้ต่อให้เส้าชีวินจะพยายามแสดงละครเอะอะมากมายแค่ไหนแต่นั้นก็เป็นแค่การแสดงเธอไม่เคยเสียใจจากใจจริงเลยสักครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสได้ว่าเส้าชีอวินเสียใจจริงๆเธอกำลังเสียใจที่ไม่สามารถร้องขอเงินได้ เซ่าชีอวินพยายามใช้โอกาสสุดท้ายคลานไปหาเสียวอู่ เสียวอู่แม่สัญญาว่าจากนี้ไปแม่จะปฏิบัติกับลูกเป็นอย่างดีที่ผ่านมาแม่เสียใจเสียวอู่ลูกช่วยยกโทษให้แม่สักครั้งได้ไหมช่วยบอกกับปู่ทวดให้ยกโทษให้แม่สักครั้งได้ไหมเสียวอู่ ในตอนนั้นเสียวอู่ไม่ได้มองไปที่เซ่าชีวินเลยเขากำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่เห็นคุณปู่ทวดไม่ได้ให้เงินเซ่าชีวินไปจริงๆตราบจนเห็นเซ่าชีวินคลานใกล้เข้ามาเขารีบขยับถอยห่างทันที ในขณะที่เซ่าชีวินกำลังร้องไห้ฟูมฟายคุณปู่จี้ถอนหายใจข้างๆเธอเฮ้อไม่รู้ตัวเธอเองยังมียังอายอยู่บ้างหรือเปล่าสิ่งที่เธอทำไปแล้วมีหรือจะยังย้อนกลับมาแก้ไขได้อีกอย่าว่าแต่เสียวอู่จะอภัยให้เธอหรือเปล่าแม้แต่ปู่ทวดอย่างฉันยังไม่เคยคิดจะให้อภัยกับการกระทำแย่ๆของเธอ ประโยคที่ว่าทำไมตอนนั้นเธอไม่ทำดีกับเสียวอู่ล่ะแทบจะแทรกซึมเข้าไปในหัวใจส่วนลึกของเซ่าชีวิน เธอรู้สึกเสียใจและเสียดายที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตเธอตอนนี้เธอจึงตกอยู่ในความเศร้าโศกทั้งห้องมีแต่เสียงสะอื้นของเธอ เสียวอู่เสียวเป่ยและเซ่าซีมองไปที่เซ่าชีอวินและคุณปู่จี้อย่างครุ่นคิด เช่นเดียวกับมู่จิงเจ๋อหลังจากเห็นท่าทางเศร้าโศกเสียใจปานฟ้าถล่มดินทลายของเซ่าชีอวินเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกยกย่องคุณปู่จี้อย่างบ้าคลั่งในใจ ชั้นเชิงของคุณปู่จี้ช่างเหนือชั้นกว่าพวกเธอมากจริงๆการทำให้หัวใจของเซ่าชีอวินล่องลอยสูงไปด้วยความฝันปานวิมานเมฆว่าเธอจะได้รับรางวัลอะไรบ้างให้เธอได้หวังครั้งแล้วครั้งเล่าได้มีความสุขครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนจะผลักเธอลงไปในหลุมอากาศให้เธอได้รู้ว่าเธอต้องพลาดอะไรไปจากการกระทำของเธอให้เธอรู้สึกทุกข์ทรมานและเสียดายครั้งแล้วครั้งเล่าเสียใจแล้วเสียใจอีกจนอยากเกิดใหม่เพื่ออยากได้โอกาสกลับไปแก้ไขทุกอย่างอีกครั้ง เรียกได้ว่าคุณปู่จี้เข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์อย่างแจ่มแจ้งถึงได้ล่อลวงใจคนให้เข้าไปสู่กับดักที่ลึกที่สุดก่อนจะลงมือเชือดอย่างนิ่มๆ ให้เซ่าชีอวินได้รู้สึกเสียใจและเสียดายไปชั่วชีวิตกับหลุมกับดักที่ลึกที่สุดภายในใจของเธอเอง มู่จิงเจ๋อเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณปู่จี้ทำได้อย่างเชี่ยวชาญแค่ไหน ไม่แปลกใจเลยที่ในบางครั้งเธอก็พบว่าจี้ปู้ว่างขุดหลุมกับดักเก่งเช่นกันเพียงแต่เขายังไม่เก่งเท่าคุณปู่จี้เรียกได้ว่าขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดจริงๆคุณปู่จี้เป็นคนละเอียดอ่อนเขาจะไม่สังเกตเห็นการจ้องมองของมู่จิงเจ๋อได้อย่างไรยามได้เห็นความชื่นชมในดวงตาของเธอใจของเขาก็รู้สึกดีขึ้นไม่น้อย ทำไมวันนี้เขาถึงโหดร้ายกับเซ่าชีวินขนาดนี้น่าหรออันที่จริงเขารู้สึกเสียใจกับเสียวอู่เขาแค่อยากล้างแค้นให้กับเสียวอู่ก็เท่านั้น สำหรับคนอย่างเซ่าฉีอวินความคิดของเธอเป็นยังไงมีหรือคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบคุณปู่จี้จะไม่เข้าใจมีคนแบบนี้คิดเข้าหาเขามากเท่าไหร่มีหรือพวกเขาจะสนใจศีลธรรมคนแบบนี้คิดแต่เรื่องผลประโยชน์จนแยกแยะความดีชั่วแทบไม่ออก ยามเห็นดวงตาวาววับประหนึ่งเลื่อมใสศรัทธาของมู่จิงเจ๋อคุณปู่จี้หันไปเลิกคิ้วให้หลานชายทีหนึ่งอย่างต้องการจะโอ้อวดว่าหัดดูปู่ไว้ซะว่าต้องทำยังไงถึงจะดึงดูดความชื่นชมจากสาวๆได้ เฮ้อหากเป็นเขาลงมือเองคงได้แต่งสาวเข้าบ้านไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามท่าทีของมู่จิงเจ๋อทำให้คุณปู่จี้รู้สึกชื่นชมเธอเช่นกันผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดและชอบธรรมเธอเป็นคนมีหลักการอยู่ในใจไม่น่าเล่าถึงสามารถสอนเด็กๆได้ดี นี่เป็นสิ่งที่หายากที่สุดแม้เขาจะเคยเห็นหญิงสาวที่ฉลาดมากมายแต่คนที่มีความคิดกระจ่างแจ้งและยึดถือหลักการแบบนี้กลับมีน้อยมาก แม้แต่ถังมั่วหลิงเขายังเห็นได้ไม่ชัดเจนนัก ตอนนี้สกุลจี้หลงเหลือทายาทแค่ไม่กี่คน คำโบราณว่าไว้ลูกจะเป็นอย่างไรย่อมขึ้นกับพ่อแม่เป็นสำคัญดังนั้นจะให้ดี ต้องให้ลูกหลานที่เหลืออยู่ของเขาได้แต่งกับภรรยาดีๆแบบนี้ หากในตระกูลของเขามีจิงเจ๋อเพิ่มเข้ามาเป็นสะใภ้สักคนครอบครัวสกุลจี้ลงไปอีกสามรุ่นก็คงไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว แต่ตอนนี้เซ่าฉีไห่ก็ยังคงยืนอยู่ที่นี่ด้วยยามนึกถึงว่าเขาได้ลงนามในข้อตกลงหลังการหย่าร้างกับมู่จิงเจ๋อแล้วคุณปู่จี้ก็มองไปที่เขาด้วยความรู้สึกเสียดายแทน ในตอนที่คุณปู่จี้หันกลับมาทางเสียวอู่กลับพบสายตาวิบวับราวกับต้องการจับเขาขึ้นหิ้งบูชาอีกสามคู่เล็กๆจะเป็นใครไปได้หากไม่ใช่เสียวอู่เสียวเป่ยและเซาซี พวกเขาต่างทั้งอึ้งและทึ่งว่าทำไมคุณปู่ทวดแก่ๆถึงได้ทรงพลังมากขนาดนี้ถึงกับทำให้เซาชีอวินร้องให้ราวฟ้าถล่มดินทลายด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง คุณปู่จี้รู้สึกประหลาดใจกับสายตาของพวกเด็กๆเขาเพียงเผยรอยยิ้มใจดีออกมา เสียวเป่ยหันไปดึงเสื้อของเสียวอู่เอ่ยกระซิบว่าเสียวอู่ปู่ทวดของนายทรงพลังมากจริงๆแต่เขาก็ดูน่ากลัวมากเหมือนกัน เสียวอู่พยักหน้ารับคำพี่สาวอย่างแช่มชื่นใช่ครับอีกหน่อยผมจะเป็นให้ได้เหมือนเขา บทที่สามร้อยสิบเจ็ด เซาซีไม่ได้สังเกตอาการแข็งทื่อของเสียวเป่ยยังคงกระซิบข้างหูน้องสาวว่าถ้าเสี่ยวหนานมาเจ้าวายร้ายนั่นจะต้องกราบคุณปู่ของครูจี้เป็นอาจารย์แน่นอน ในตอนที่เด็กๆทั้งสามกระซิบกระซาบเซาชีวินยังคงร้องไห้อ้อนวอนอย่างไม่ลืมหูลืมตา เซาฉีไห่มองท่าทีเศร้าเสียใจของเซาฉีอวินด้วยแววตาเสียดสีเขาไม่ต้องการให้เสียงคร่ำครวญของเธอมารบกวนลูกๆของเขาอีกเขาจึงดึงตัวเธอขึ้นแล้วลากเธอออกไป เลิกเพ้อฝันถึงเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ได้แล้วต่อไปก็ดูแลตัวเองให้ดี หลังเศร้าฉีไห่ลากเศร้าชีวินออกไปห้องทั้งห้องถึงได้เงียบสงบ มู่จิงเจ๋อรีบนำน้ำชาและผลไม้ออกมาต้อนรับแขก ในตอนนั้นเองคุณปู่จี้สังเกตเห็นแล้วว่าเสียวอูแอบมองเขาอยู่นานแล้วและสายตาที่เสียวอูมองเขาก็ดูจะเปลี่ยนไปมาก เสียวอูเหลนมองปู่ทวดแบบนี้มีอะไรอยากพูดกับปู่ทวดหรือเปล่า เสียวอูส่ายศีรษะหลีกเลี่ยงการจ้องมองคุณปู่จี้จากนั้นไม่กี่วินาทีก็หันกลับมาแอบมองคุณปู่จี้ต่อ คุณปู่จี้ยกมือขึ้นลูบศีรษะของเขา ไม่เป็นไรจริงๆเสียวอูเหลนสามารถถามทุกอย่างได้ที่เหลนต้องการ ได้รับการสนับสนุนจากคุณปู่จี้เสียวอูอดถามขึ้นไม่ได้ว่าที่คุณปู่ทวดพูดไปเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยหรอครับ แน่นอนต้องพูดจริงอยู่แล้วต่อหน้าทุกคนที่นี่ปู่ทวดเป็นผู้ใหญ่แล้วย่อมต้องเป็นตัวอย่างที่ดีปู่ทวดจะไม่โกหก โอ้ เสียวอูอ้าปากค้างลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงถามว่า คุณปู่ทวดเพิ่งบอกว่าหากเธอดีกับผมปู่ทวดจะให้เธอหนึ่งล้านแต่อันที่จริงแล้วเศร้าชีวินไม่เคยดีกับผมกลับเป็นแม่จริงเจอของผมถ้าอย่างนั้นแม่จริงเจอของผมจะได้เงินหนึ่งล้านนั่นไหมครับ เสียวอูไม่ได้อยากได้เงินหนึ่งล้านนั่นจริงๆแต่ที่ถามเพราะเขาอยากรู้จริงๆมู่จิงเจ๋อไม่คาดคิดว่าเสียวอูจะถามแบบนี้เธอรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก เมื่อครู่ทุกคนเพียงร่วมมือร่วมใจกันเล่นงานเศร้าชีอวินเท่านั้นไม่ได้มีใครอยากได้เงินก้อนนั้นจริงๆเสียวอูอย่าพูดเหลวไหลมันไม่สมเหตุสมผลเลย คุณปู่จี้กลับยิ้มแล้วพูดว่าจริงๆแล้ว มันสมเหตุสมผลมากเลยต่างหากมู่จิงเจ๋อมองคุณปู่จี้ด้วยความสงสัยคุณปู่จี้ยังคงมองไปที่เสียวอู่ด้วยรอยยิ้ม เสียวอู่ปู่ทวดยอมรับคำขอของเหลนสิ่งที่เหลนพูดนั้นถูกต้องทั้งหมดเซาชีอวินไม่มีคุณสมบัตินั้นแม้เธอจะเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดกลับเป็นแม่จริงเจอคนนี้ของเหลนที่ปฏิบัติต่อเหลนเป็นอย่างดีแม่คนนี้ของเสียวอู่สมควรจะได้รับมัน ในใจคุณปู่จี้กลับรู้สึกว่าเสียวอู่ฉลาดมากเด็กน้อยสามารถหาช่องโหว่ทางตักกันในคำพูดของเขาได้อย่างรวดเร็วทั้งเขายังพยายามต่อสู้เพื่อแม่ของเขาช่างเป็นเด็กฉลาดและกตัญญู แม้เงินหนึ่งล้านจะดูเยอะจริงๆแต่นั่นก็แค่เงินที่ให้หลานสะใภ้ล่วงหน้ามิใช่หรือ จะช้าหรือเร็วจิงเจ๋อก็ต้องแต่งกับปู้ว่างในอนาคตพวกเขาก็จะเหมือนกับเป็นคนคนเดียวกัน อย่างไรการที่เสียวอูกลับมาพูดได้อีกครั้งและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะมู่จิงเจ๋อการช่วยให้ชีวิตของเด็กน้อยพ้นจากความทุกข์ทรมานเงินเท่านี้จะนับเป็นอะไรได้ ยามเห็นสีหน้าของคุณปู่จี้ไม่ดูเหมือนจะล้อเล่นมู่จิงเจ๋อรีบยกมือขึ้นปฏิเสธ ไม่ไม่ค่ะคุณปู่จี้หยุดล้อเล่นเถอะค่ะ ไม่เลยฉันไม่ได้ล้อเล่นนี่เป็นครั้งแรกที่เสียวอูเอ่ยปากขออะไรบางอย่างแล้วปู่ทวดคนนี้จะปฏิเสธได้ยังไง ทั้งฉันยังรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมากอีกด้วย มู่จิงเจ๋อรู้สึกมึนงงนี่เธอเป็นใครเธออยู่ที่ไหนทำไมจู่ๆเงินก้อนใหญ่ถึงจะตกมาใส่หัวเธอ เสียวอูนั่งกระพริบตาปริบเขาแค่ถามเพราะความอยากรู้เท่านั้นไม่คิดว่าคุณปู่ทวดจะถือเป็นจริงจัง นี่ไม่ใช่เงินร้อยหยวนพันหยวนหรือแม้แต่หมื่นหยวน แต่มันคือหนึ่งล้านหยวน ไม่ใช่ว่าเสียวอู่จะไม่มีจินตนาการในเรื่องของเงินเพราะเขามีค่าขนมของตัวเองมาสักพักแล้วเขารู้สึกยอมรับเงินหมื่นหยวนได้แต่สำหรับหนึ่งล้านหยวนมันทำให้เขาขนลุกซู่ไปหมด เสียวอู่พูดไม่ออกด้วยความงุนงงคุณปู่จี้เอ่ยถามต่อ เสียวอู่เหลนต้องการเป็นเงินสดโดยตรงหรืออยากจะได้เป็นบ้านหรือรถดีล่ะ ผมแค่ถามไม่ได้อยากได้จริงๆครับ แต่ปู่ทวดเป็นคนรักษาคำพูดปู่ทวดยังยืนยันจะทำอย่างที่พูดคุณปู่จี้กล่าว แต่ผมแค่อยากถามจริงๆนะครับ เสียวอูมองไปทางมู่จิงเจ๋อเพื่อขอความช่วยเหลือมู่จิงเจ๋อรีบพูดว่า คุณปู่จี้อย่าจริงจังกับมันเลยนะคะเสียวอูแค่ถามเพราะอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น คุณปู่จี้ยิ้มตาหยีแต่ปู่กลับเห็นว่าเสียวอูพูดได้เข้าท่ามากปู่อยากทำอย่างที่พูดจริงๆน่าสิ เสียวอูอาจยังไม่เข้าใจ จิงเจ๋อบอกมาดีกว่าว่าอยากได้แบบไหนดี ไม่ค่ะไม่อย่าจริงจังเลยนะคะ มู่จิงเจ๋อกำลังยุ่งอยู่กับการสายศีรษะพันละวัน อย่างนั้นก็ให้เงินโดยตรงเลยดีกว่าในที่สุดคุณปู่จี้ก็ตัดสินใจแบบฟันธง ไม่จริงๆค่ะไม่ต้อง อะไรคือขนมเปี๊ยะก้อนใหญ่ที่ตกลงมาจากฟากฟ้าเธอไม่กล้ารับมันไว้จริงๆสุดท้ายมู่จิงเจ๋อจึงหันไปหาจี้ปู้ว่างเพื่อขอความช่วยเหลือหวังจะให้เขาช่วยพูดเพื่อหยุดทุกอย่างไว้แต่จี้ปู้ว่างกลับอมยิ้มบางๆหันไปมองทางคุณปู่ของเขา เขาไม่คิดจะหยุดคุณปู่เลยสักนิดเขารู้จักคุณปู่ของเขาดีที่สุดเขาเดาได้ว่าทำไมคุณปู่ถึงทำแบบนี้เขาจึงไม่คิดจะคัดค้านเลยสักนิด มู่จิงเจ๋อไม่คาดคิดว่าจี้ปู้ว่างจะตอบสนองเช่นนี้เงินก็เป็นเงินของเขาเช่นกันทำไมเขาถึงเฉยเมยเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหาแนวร่วม ปู้ว่างคุณก็คิดว่ามันไม่มีเหตุผลใช่ไหม ผมไม่มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ครับทุกอย่างแล้วแต่คุณปู่เลย เห็นจี้ปู้ว่างนั่งเม้มปากสงบเสงี่ยมภายใต้การจ้องมองของมู่จิงเจ๋อ คุณปู่จี้พูดไม่ออกรู้เลยว่าหากแต่งงานแล้วหลานของเขาจะกลัวเมียแค่ไหน คุณปู่จี้ยกมือขึ้นเกาหูโดยไม่รู้ตัวรู้สึกละเหี่ยกับหลานชายมาก แม้เมื่อก่อนเขาจะกลัวเอ้ยเกรงใจภรรยามากยามอยู่ในบ้านแต่ตอนออกข้างนอกก็ไม่มีใครดูออกเขายังคงเป็นนายท่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่เสมอ แล้วดูหลานชายคนนี้ของเขาสิต่อหน้าว่าที่ภรรยายังไม่กล้าเชิดหน้า ในตอนที่เซาฉีไห่ลากตัวเซาฉีหวินออกไปและกลับเข้ามาเขากลับได้ยินเสียงโต้เถียงเรื่องเงินล้านจากคุณปู่จี้และมู่จิงเจ๋ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับสวนทางกับตอนของเซาฉีหวิน คนหนึ่งพยายามยัดเยียดเงินล้านให้ส่วนอีกคนพยายามปฏิเสธสุดฤทธิ์ เซาฉีไห่ยังสงสัยว่าหูของเขาจะมีปัญหานั่นคือเงินหนึ่งล้านใช่ไหมไม่ใช่หนึ่งร้อย หากเป็นเงินหนึ่งล้านจริงๆหนึ่งล้านที่เซาฉีอวินอยากได้ใจจะขาดตอนนี้คุณปู่จี้กลับพยายามจะยัดเยียดให้มู่จิงเจ๋อให้ได้ เขานึกภาพไม่ออกเลยว่าหากเซาชีวินได้มาเห็นฉากนี้เธอจะโกรธเจียนตายเลยหรือเปล่า ชั่วขณะนั้นเซาฉีไห่รู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่ทำให้เซาชีวินพลาดฉากดีๆนี้ไป บทที่สามร้อยสิบแปด เซาฉีไห่ยืนฟังอยู่ครู่หนึ่งด้วยสีหน้ามึนงงในที่สุดก็ได้รู้ที่มาของเงินล้านก้อนนี้ ที่แท้เป็นเพราะคำถามอยากรู้อยากเห็นของเสี่ยวอู่แต่กลับเป็นคุณปู่จี้ที่จริงจังกับเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้เซาฉีไห่เพิ่งโล่งใจที่คุณปู่จี้บอกว่าจะไม่ฉกตัวเสี่ยวอู่ไป แต่ตอนนี้เขากลับตระหนักได้แล้วว่าที่แท้คุณปู่จี้ก็ไม่ได้คิดจะปล้นคนไปโดยตรงแต่กลับคิดจะปล้นหัวใจของเสี่ยวอู่ไปแทน หลังได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เสี่ยวอู่ที่รักแม่เต็มหัวใจมีหรือใจจะไม่อ่อนระทวยและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทั้งเงินก้อนใหญ่ที่มอบให้กับมู่จิงเจ๋อนี้แม้จะมีเรื่องของเสี่ยวอู่บังหน้าแต่เขากลับรู้สึกตะหงิดในใจว่านี่มันสินสอดล่วงหน้าราคาสูงเสียดฟ้าชัดๆมู่จิงเจ๋อที่ไม่เคยกลัวใครที่ไหนไม่ว่าจะเจ้าหลานหรือเซาชีหวิน แต่ยามอยู่ต่อหน้าคุณปู่จี้เธอกลับรู้สึกว่าคุณปู่ยากจะต่อกรมาก เสี่ยวอูก็รู้สึกไม่ต่างจากแม่ของเขาตอนนี้เขาแทบไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับเซาชีหวินแต่เขากลับรู้สึกกลัวคุณปู่ทวดของเขาเล็กน้อย แต่ก่อนมีคุณย่าอย่างเจ้าหลานที่ปฏิบัติไม่ดีกับเขาเสี่ยวอูเคยกลัวมาก แต่ยามนี้เมื่อได้เจอคุณปู่ทวดที่ใจดีกับเขามากเกินไปเขากลับรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย เสี่ยวอูหันไปพูดกับมู่จิงเจ๋อแม่ครับอีกหน่อยผมไม่กล้าพูดโดยไม่คิดอีกแล้ว เขาต้องป้องกันไม่ให้คุณปู่ทวดบ้าไปอีก ผมเริ่มคิดถึงคุณยายแล้ว อย่างน้อยก็มีคุณยายหนึ่งคนที่ยังปกติดีกับเขาแต่ไม่ต้องดีมากเกินไป เสี่ยวอูยู่ปากก่อนเอ่ยต่อ แล้วผมก็คิดถึงพี่สามมากเหมือนกัน มู่จิงเจ๋อรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเช่นกันยามได้ยิน ความรักของคุณปู่จี้นั้นรุนแรงเกินไปเธอรู้ว่าคุณปู่จี้อยากชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปให้กับเสี่ยวอู่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่มันค่อนข้างน่ากลัว แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าให้เสี่ยวอู่ไปพบกับคนใจร้ายอีกครั้งหนึ่ง หลังเศร้าชีวินจากไปครั้งนี้ไม่รู้เธอจะถอดใจแล้วหรือยังแต่ดูเหมือนเธอจะสะเทือนใจไม่น้อยอย่างน้อยเธอก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นอีกในสองวันนี้ มู่จิงเจ๋อถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เธอยังไม่กล้าที่จะผ่อนคลายมากเกินไปเธอยังคงเก็บเสี่ยวอู่ไว้ข้างกายเธอตลอดเวลา เพราะเหตุการณ์ของเศร้าชีวิน ทำให้งานของมู่จิงเจ๋อล่าช้าไปเล็กน้อยแต่อย่างไรทุกคนก็ยังชอบงานของเธอทั้งยังช่วยบอกกันแบบปากต่อปากทำให้มีหลายคนต้องการจะสั่งชุดจากเธอ นักแสดงเฉินหานที่เคยตกใจกับท่าทีคลั่งไคล้ของมู่จิงเจ๋อมาก่อนหน้านี้หลังจากรู้แล้วว่าเขาเข้าใจผิดหลังแน่ใจว่ามู่จิงเจ๋อไม่ได้วางแผนจะเข้าหาเขาจริงๆในที่สุดเขาก็ระวังตัวน้อยลง ยามเขาได้เห็นชุดที่ไปไปสวมใส่ว่าดูดีขนาดไหนเขายิ่งต้องการสั่งชุดกับมู่จิงเจ๋อมู่จิงเจ๋อย่อมไม่ปฏิเสธเขาโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเพราะมีธุระมากเกินไปมู่จิงเจ๋อจึงยุ่งเล็กน้อย แม้เซาฉีไห่จะยังไม่ได้จากไปยังคงช่วยดูแลเซาซีและเสี่ยวอู่แต่เธอก็ยังต้องตามเสี่ยวเป่ยมากองถ่ายตลอดทำให้เธอมีเวลาไม่เพียงพอ ในตอนนี้มู่จิงเจ๋อจึงคิดจะหาผู้ช่วยสักคนเพื่อที่จะมาช่วยเธอทำงานเธอจะได้มีเวลามาคอยดูแลความปลอดภัยให้ครอบครัวมากขึ้นป้องกันเผื่อเซาชีวินจะกลับมาบ้าคลั่งอีกครั้ง มู่จิงเจ๋อให้เพื่อนบ้านและทีมงานในกองถ่ายช่วยมองหาคนที่เหมาะสมหลังสัมภาษณ์มาหลายคนก็ยังไม่พบใครที่เหมาะสม ในที่สุดมู่จิงเจ๋อก็ได้พบกับพี่สาวเว่ย ครอบครัวของเธอเคยทำงานด้านเย็บปักถักร้อยมาก่อนพ่อและแม่ของเธอเคยรับตัดเย็บเสื้อผ้าให้คนอื่นมาก่อน ต่อมาพี่สาวเว่ยคนนี้เข้าไปทำงานในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหากตัดเรื่องอายุสี่สิบกว่าที่ดูค่อนข้างมากคุณสมบัติด้านอื่นถือว่าผ่านฉลุยเธอเก่งทั้งการตัดเย็บและการใช้จักรทั้งยังสามารถปักลายผ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบจนดูแทบไม่ออกว่าเป็นฝีมือคนทำในตอนที่พี่สาวเว่ยมาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์งานเธอแทบไม่กล้าคาดหวังเลยด้วยซ้ำเพราะเธอรู้ดีว่าเธอแก่เกินไปหลังจากเธอผ่านการสัมภาษณ์เธอจึงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย อันที่จริงมู่จิงเจ๋อกลับไม่มีเหตุผลที่จะไม่เห็นด้วยคนเก่งแบบนี้หายากจริงๆแล้วทำไมเธอถึงจะต้องพลาดคนดีๆแบบนี้ไปด้วยล่ะเธอสามารถเป็นครูที่ดีได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างวินวินนั่นเอง พี่เว่ยสามารถมาเริ่มงานได้เมื่อไหร่คะ คุณจะจ้างฉันจริงๆหรอคะ แม้พี่สาวเว่ยจะสัมผัสได้ว่ามู่จิงเจ๋อดูค่อนข้างพอใจกับเธอ แต่เธอกลับยังไม่กล้าเชื่อว่าเธอจะได้รับการจ้างงานจริงๆ เธอก็มองลงไปที่ขาของตัวเอง อดไม่ได้จะเอ่ยถามขึ้นเบาๆ แต่ฉันเป็นแบบนี้ อันที่จริงขาของพี่สาวเว่ยพิการไปข้างหนึ่ง มันจะยิ่งมองเห็นชัดในเวลาที่เธอเดิน ทั้งบนใบหน้าของเธอยังมีรอยแผลเป็นใหญ่ ซึ่งนั่นทำให้หน้าตาของเธอดูไม่ดีเอาเสียเลย เป็นเพราะแบบนี้จึงทำให้เธอหางานทำแทบไม่ได้ เธอชินชากับการถูกปฏิเสธ เมื่ออยู่ๆได้รับการจ้างงานอย่างกระทันหัน เธอจึงไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เรื่องพวกนี้ไม่ได้กระทบกับการทำงานเลยนะคะ ดังนั้นแค่บอกฉันค่ะว่าพี่จะสามารถเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ฉันพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ พี่สาวเว่ยตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น พี่สาวเว่ยสามารถช่วยงานมู่จิงเจ๋อได้มากจริงๆ นับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน เพราะพี่สาวเว่ยไม่มีที่อยู่ มู่จิงเจ๋อจึงจัดหาอาหารและจัดที่ทางในห้องทำงานให้เธอพักก่อน ตอนแรกมู่จิงเจ๋อยังรู้สึกว่ามันไม่สะดวกเกินไป แต่พี่สาวเว่ยกลับบอกว่ามันดีมากแล้ว เพราะสีหน้าของพี่สาวเว่ยดูหม่นหมอง มู่จิงเจ๋อจึงไม่เคยเอ่ยถามเรื่องครอบครัวของเธอ เมื่อชีวิตดีขึ้น อาหารดีขึ้น พี่สาวเว่ยก็เริ่มดูสดใสมากขึ้น มู่จิงเจ๋อยังพบอีกว่า พี่สาวเว่ยมีทักษะการทำอาหารที่ดีมาก ซึ่งนั่นทำให้มู่จิงเจ๋อรู้สึกประหลาดใจ แม้แต่เสียวเป่ยและคนอื่นๆยังชอบกินอาหารของเธอ พี่สาวเว่ยมาสมัครงานเป็นผู้ช่วย แต่เพราะเธอมาอาศัยมู่จิงเจ๋อทั้งเรื่องอาหารและที่อยู่ เธอจึงพยายามช่วยทำอาหารแทนมู่จิงเจ๋อ ภายหลังมู่จิงเจ๋อจึงเพิ่มเงินเดือนให้กับเธอ แม้เธอจะพยายามปฏิเสธ แต่มู่จิงเจ๋อก็ไม่คิดจะฉวยโอกาส ในเมื่อปฏิเสธไม่ได้ พี่สาวเว่ยจึงต้องการจะทำงานให้มากขึ้น แต่เมื่อเธอคิดจะรวบจานไปล้าง เซาซีกลับปฏิเสธเธอ ไม่เป็นไรครับ แค่ล้างจานพวกเราล้างเองได้ครับ พี่เว่ย อย่ากังวลไปเลย แค่ทำอาหารก็ช่วยพวกเรามากแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือพี่ทำงานได้ดี เสียวอู่รู้ว่า มู่จิงเจ๋อกลัวว่า เขาจะถูกเซาชีวินลักพาตัวไป เขาจึงคิดถึงแผนก่อนหน้านี้ที่อยากจะเรียนหมัดมวย เขาจึงไปขอให้เซาฉีไห่ช่วยสอนเขาโดยตรง ยังมีเซาซีและเสียวเป่ยที่โห่ร้องอยากเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด การมีศิลปะป้องกันตัวสักเล็กน้อยย่อมดีกว่า อย่างน้อยพวกเขาก็จะสามารถป้องกันตัวเองได้ในเวลาคับขัน เซาฉีไห่สอนพวกเขาเมื่อมีเวลา หลังจากจี้ปู้ว่างรู้ เขาจึงมาเข้าร่วมด้วย ภายหลังกิจกรรมการสอนจึงเริ่มขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ หากเทียบกับมวยวัดที่เน้นแต่พละกำลังและเล็งไปที่จุดอ่อนของมู่จิงเจ๋อ การเรียนในครั้งนี้ย่อมเพิ่มศักยภาพให้พวกเด็กๆอย่างไม่ต้องสงสัย